อรุณสวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะวันอังคารนะครับก็นั่นแหละฮะเมื่อคืนหลับเลยฮะหลับยาวเลยฮะไม่ตื่นเลยฮะหลับตั้งแต่ประมาณ ตอนนี้ผมนอนยันเจ็ดโมงอะแล้วผมผมตื่นตอนเจ็ดโมงแล้วผมก็ทำนู่นทำนี่ไปนะฮะก็นี่แหละ นี่วิดีโอ vlog ของผมตัดเสร็จแล้วตั้งแต่สี่สิบสามยันเก้าสิบสี่นะฮะก็เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวก็มาอัปโหลดกันแล้วกันที่ผมทำอะไรเสร็จแล้วนี่เขากำลังจะแต่งตัวลงไปทำงานละนะฮะนี่ลุงเขาสักอีกแล้ววันนี้ก็นั่นแหละฮะ อืม ก็เดี๋ยวปิดหน้าต่างปิดอะไรก็เรียบร้อยเดี๋ยวไอ้พวกวิดีโอพวกนี้เดี๋ยวผม ต้องหาก่อนว่าผมจะแต่ละวิดีโอผมจะเอาหน้าปกคลิปเป็นอะไรนะฮะก็นั่นแหละฮะก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้คงน่าจะยังไม่ได้อัปโหลดก็นั่นแหละผมทำงานเสร็จผมขึ้นมาก็ไม่น่าจะนอนดึกมากวันนี้เพราะผมตื่นเช้าถ้าตื่นเช้าผมก็นอนเร็วใช่ปะล่ะก็ดีละ
ฝนตกอะดูดิมืดเลย <laughs> นี่ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนี่ก็ทำงานไปเรื่อยแล้วฮะวันนี้ไม่ได้วันนี้มันก็ยังนอนไม่พอหรอกแต่ก็ยังแต่มันก็ดีกว่าเมื่อวานอ่ะมันไม่ได้ง่วงมากเท่าไหร่ฮะมันแค่เฉยๆวันนี้ก็รู้สึกดีก็เดี๋ยวทำงานต่อ
ก็นั่นแหละฮะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะหลังจากมันหลังจากที่ผมถ่ายนั่นก็คือฝนก็ตกซ่ามาหนักเลย แบบวันนี้ลูกค้าเยอะนะแต่ว่าพอช่วงเย็นๆพอฝนมันเริ่มตกลงมาก็เริ่มไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วนะฮะก็นั่นแหละวันนี้ร้านปิดตอนประมาณทุ่มครึ่งก็เออ พอเสร็จแล้วก็เก็บเก็บโต๊ะเก็บอะไรไปวันนี้ก็ยังไม่คือวันนี้ตัดต่อวี vlog เสร็จแล้วก็ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละแต่ว่าเออยังไม่ได้หาพวกหน้าปกวิดีโอยังไม่ได้ทำอะไรต่อพวกนี้นะฮะอันนี้ผมเก็บไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกันนั่นแหละเออ ก็วันนี้ก็ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันวันนี้ท้องเสียแปลกๆไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรก็ตอน ตอนเช้ากินไอ้ปลาดุกผัดเผ็ดเข้าไปตอนเที่ยงกินเชสเตอร์ข้าวไก่เผ็ดแล้วตอนเย็นกินบะหมี่แห้งสูตรพิเศษผมทำเองนะฮะ ผมก็ไม่รู้กันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ผมปวดท้องนิดแล้วไปขี้นิดหน่อย บางทีท้องผมอาจจะไม่ชินกับการกินข้าวสามมื้อนะฮะหรือไม่ก็เอ่อ หรือไม่ก็ปลาดุกผัดเผ็ด อาจจะทำไม่ดีหรือเชสเตอร์ให้ไก่เสียมาให้แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้บะหมี่แห้งสูตรพิเศษของผมนั่นนะ <laughs> เออ อืมก็นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวผมว่าพรุ่งนี้ก็หายอะไรเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดมันมาจากบะหมี่ผมมันก็ไม่อยู่นานหรอก <laughs> นั่นฮะ ถ้าไงก็ผมว่านอนละจัดที่นงที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะก็นั่นแหละถ้าไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ